นับหำ
5 4
เดี๋ยวกันเงี้ยกัน
3
แน่น
2
ฮะ
สองเจ้าอีบใจเอาไปเอาไปสองแล้วก็อีอย่างเอามาไม่
เดี๋ยว
ไม่เอา
เอามา
5 4 3 2
สวัสดีเจ้าวันนี้ปะกันแหมแล้วนะเจ้าวันนี้จะเนี่ยผักกาดจอนะก็ผักกาดจอเมืองเมืองนะเจ้าอาหารหนึ่งอย่างและอย่างที่สอง
แล้วก็จะมีลาบหมู คั่วนะคะวันนี้นะคะ ก็จะมีหมูมีเครื่องในเนาะค่ะสับ ให้ละเอียดแล้วก็จะมีเลือดมี นี่ก็ต้นหอมผักชีผักไผ่ มีพริกคั่ว มีเครื่องเทศ นะคะมะแขวน ในการสูตรลาบนะคะ
กันนี้เขาก็มาผักกาดจอกันนะเจ้าเนาะต้มน้ำกระดูกคือต้มกระดูกนี่คือเปื่อยเลยนะเจ้าแล้วก็หวานหวานนะเจ้า
เจ้า
เครื่องเคียงมันก็มี
หอมขาวนะคะหอมขาวหอมแดงกะปินะคะแล้วก็ถั่วเน่านะคะตำโขลกให้เข้ากันเลยนะคะ
แล้วก็เอาลงหม้อเลยนะเจ้า
เจ้า มันจะเพิ่มความหอมถ้าใส่ถั่วเน่าไปก็คือมันจะเป็นเขาถึงจะเรียกจอผักกาดนะคะมันจะหอมน้ำมันจะข้น
และ ที่แน่คือเปิ้นว่าเยาะน้ำฮาเห็นหน่อย
น้ำปลาร้าสูตรเข้มข้นนี่ขาดมาได้เลยนะคะ
น้ำปลาร้า มันจะได้หอมนะเจ้าผักกาดจอตังเหนือนะเจ้า อันนี้ก็เอาเครื่องลงแล้วเรียบร้อยนะเจ้าแล้วก็ กระดูกก็เริ่มเปื่อยแล้วนะเจ้าเขาก็เอาผักลงนะเจ้าเนาะอันนี้คือผักกาดจ้อนนะเจ้า
เจ้า
ภาษากลางว่าอย่าง
กวางตุ้ง
อันนี้คือผักกาดจ้อนตังเมืองของเรานะเจ้า
เจ้า
ตังเหนือของเราก็เอาผักกาดลง
ทางภาคกลางก็ผักกาดจ้อนเนี่ย แล้วเราก็มาดูกับ ศูนย์ลาบเลยเนาะ
เจ้า
ศูนย์ลาบเลยเนาะคืออันนี้จะเป็นเลือดนะคะ เราเอาพริกลงไปนะคะเอาตามใจชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ พริกที่คั่วแล้วนะคะ เครื่องเทศนะคะ มะแขวนนะคะมะแขวนคั่ว คนคนเลยนะคะให้มันเข้ากัน
กันนี้ผักกาดจอก็ เอาผักใส่เรียบร้อยเขาก็ปิดฝาไว้นะเจ้าเดี๋ยวสักบึดเขาก็ใส่น้ำ
เจ้า
เขาก็ผสมน้ำมะขามเปียกตัวนะเจ้าให้มัน
เจ้า
อมเปรี้ยวๆเนาะเดี๋ยวสักกำเขาก็ใส่น้ำมะขามเปียกไปตัว
ใช่ หวานน้ำกระดูกเนาะ
หวานน้ำกระดูกตัว
แล้วก็มาใส่
อันนี้ก็ผักกาดจอไป เอาน้ำมะขามเปียกใส่นะเจ้า
นะคะอันนี้ก็ ผสมเรียบร้อยแล้วนะคะก็เอาลงไปในที่ลาบเราเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดก็เพิ่มพริกได้นะคะ
ผักกาดจอตังเหนือ อร่อย ลำ
ผักกาดปลูกเองนะคะ
ที่สวนเนี่ย ลงไปเก็บที่สวนนะเจ้าปลอดสารพิษนะเจ้าผักปลอดสารพิษของบ้านเฮานะเจ้าเนาะ
ปลอดสารพิษค่ะ
นี่คือผักกาดจอแบบเมืองเมืองนะเจ้าแบบตังเหนือเฮานะเจ้า แต่ต้องใส่น้ำมะขามเปียกโตยมันจะได้อมเปรี้ยวน้อยนะเจ้า น้ำอุ่นลาบไป
นะคะ
เอา
คนให้เข้ากันเลยนะคะ ให้เข้ากันกับพริกที่เราเทลงไปเมื่อกี้กับเครื่องเทศนะคะแล้วผักชี ต้นหอมผักชีกับผักไผ่นะคะเอาลงนะคะ แล้วเราก็ คนคนคน
อันนี้พริกทอด กับผักกาดจอ
เดี๋ยวเราจะมาคั่วนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะไม่กินดิบนะคะ
มากินคั่ว
แล้วหอมเจียวนี่เราจะโรยสุดท้ายหลังการที่เราคั่วเรียบร้อยแล้วนะคะใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งนะคะให้มัน
ให้มันหอม นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เพิ่มความหอมในการคั่วนะคะ
แต่บ่ใส่เยอะ
เดี๋ยวเรารอน้ำมันร้อนนะคะแล้วเราก็จะเอาหมูลงไปคั่ว รอสักครู่ ง่ายๆค่ะ ของกินหาง่ายๆในบ้าน
กับข้าวแบบบ้านๆนะเจ้าย่างง่ายๆผักกาดจอสักง่ายขนาดเลยเจ้า
ผักกระปลูกเองปลอดสารพิษ
เขา ต้มกระดูกให้มันเปื่อยๆแล้วเอาผักกาดลงเจ้าผักกาดก็ต้องเปื่อยตัว เอาสัก
จะเอาลง
ลดลง ละกระเทียม
เดี๋ยวเราเอา
คั่วเสร็จ
หอมเจียวเนี่ยใส่ลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ
จะได้หอม
แล้วตามด้วย ลาบนะคะที่เรา ผสมแล้ว
เอาน้ำไปให้
แล้วก็คั่วไปนะคะคั่วให้หอมๆคั่วให้สุก
ผักกาดจอเราเริ่มเดือดแล้วนะเจ้า กาดจอเมืองเจ้า
คั่วให้สุกเลยนะคะช่วงนี้เนาะ
ชีวิตมาได้
ไหนจะโควิดไหนจะหมูเป็นโรคนะคะ นี่เราเสียดายน้ำมันเนาะเสียดาย น้ำถ้วยมัน เราก็เอาในนี้แหละค่ะ แบบบ้านๆ นี่เลย
อ๋อ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะเจ้ามันจะได้
เจ้า
เข้ารสเข้าชาติหน่อยเนาะ เริ่มจะผักกาดก็ใกล้จะเปื่อยแล้วนะเจ้าเนาะเดี๋ยวเขาก็ จะได้ตักมาชิมกันนะเจ้าเนาะ จอผักกาดคนเมืองนะเจ้า ภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรตามจอผักกาดนี่ก็จอใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
จอไหม ฮะหรือว่าเขาก็เรียกกระจอเหมือนกัน
เหมือนต้มไหม
ก็ไง เนี่ย
เหมือนต้มจืดไหมแต่เพียงแค่เราทางภาคเหนือเขาใส่ถั่วเน่า
มะขาม
มะขามแต่ถ้าทางบ้านเราก็คือเหมือนต้มเฉยๆอย่างเงี้ย
ปลาร้า
เหมือนต้มจืดต้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ฉุนก็ฉุนอยู่นะคะวันเนี้ย
เดี๋ยวเราสักกั๊มนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะได้กินข้าวด้วยกันนะจ๊ะเนาะ วันนี้เรามากินข้าว
เอา ราบคั่ว
ผักกาดจอ
จอ ผักกาดจอ
ผักกาดจอกับลาบหมูคั่วนะจ๊ะเนาะ
เจ้า
ผักกาดก็เริ่มจะเปื่อยแล้วนะเจ้า
อร่อยอร่อย
ก็ได้เรามาจิ้มด้วยกันเนาะ
ผักเราก็เอาในตู้เรานี่แหละค่ะมีกะหล่ำกับมะเขือวันนี้นะคะ
ผักตรงนี้ก็อยู่ที่สวนในบ้านนะเจ้าเก็บในบ้านนะเจ้า
ปลูกเป็นต้นเลยค่ะ
ผักปลอดสารพิษตัวนะเจ้า
จอผักกาดนี่เดี๋ยวคุณย่าก็ทานกับพวกเรานะคะ ไม่ใช่ว่ากับพวกเราแค่3คนเนาะ ย่าด้วย ตอนนี้พักผ่อนอยู่
ใส่จานวันนี้โรย จัดเครื่องเคียง
อันนี้ลาบคั่วก็เสร็จแล้วนะคะ
แล้วก็กระเทียมโรยนะจะได้หอม
ใช่
จับดูสิสวยไหม เนี่ยลาบหมูคั่ว
ลาบหมูคั่วค่ะ
ลาบหมูคนเมือง
เราไม่แนะนำให้ดิบกินดิบนะคะช่วงนี้มันเนาะโรคไม่รู้โรคอะไรมันมานักหนา พยายามกินสุกไว้ดีที่สุดค่ะ
ผักกาดจอเราก็ใกล้เคียงแล้วนะเจ้า เดือดเดือดปุ๊บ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 แล้วเดี๋ยวก็จะได้กินกันนะ
เคาะดังไปหน่อยนะคะแบบบ้านๆเนาะจะได้รู้ว่าเราทำกับข้าว
ใช่ค่ะ เอากระเทียมโรย
นี่แหละค่ะเอากระเทียมเจียวนะคะโรยหน้า
จัดมัน เราจัดวางไว้
นี่
ตอนนี้จอผักกาดก็เริ่มสุกแล้วนะเจ้า
เจ้า
กระดูกก็เปื่อยเรียบร้อยแล้วผักก็เปื่อยเรียบร้อยเราก็จะตักจิ้มกันนะเจ้าเนาะ จอผักกาดคนเหนือนะเจ้า ทำก็ง่ายง่าย ต้มกระดูกหวานๆนะเจ้าต้มกระดูกมันๆหวานๆเปื่อยๆล้ำขนาดเลยเจ้า
เอากระเทียมเจียวโรยหน่อยบอก ใส่ละพอใส่ละ น้ำใส่น้ำ
ร้อน เนี่ยเจ้าได้กินของล้ำๆด้วยกันนะเจ้าเนาะ
เดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันค่ะใครสนใจมาเลยนะ
ลาบหมูคั่วผักกาดจอบ้านเฮาโอ้สุดยอดแล้ว
จอ บ้านบ้าน
แบบบ้านบ้านนะเจ้า ดำ
มาจ้ามาชิมด้วยกันค่ะ
มา เขามากินด้วยกันนะเจ้าเนาะ
เริ่ม
เริ่มข้าวเหนียวหนึ่งโง
โอ้
ดำเห โงนี่ปอนะแมลงนี่นะแค่อีปอเย็นนี้
อันนี้ก็
แล้วก็ ก่อนเสิร์ฟก่อน
เอาขอลาบก่อนเนาะ
ตัวเอาลาบนะเอาผักกาดจอ
นี่จะขอชิมลาบนะคะ
นี่นะเจ้าตังเหนือตังเหนือของมีจ้อนเหียเนาะจ้อนเหียอัน เป่าหน่อยจะมีหลวกปาก ข้าวเหนียว ประเพณีตังเหนือเขานะเปิ้นกินข้าวนะเจ้า
ลาบสุดยอด
คือ
ส่วนมากเขาจ้ำน่ะเนาะ
เปิ้นถึงจำแน่แล้วคนเฒ่าปัญญาเขาหันแต่สมัยเขาเป็นละออนเนาะ โง่เข้าเขาคนละโง่คนละอันละอันเดียวแล้วเปิ้นก็ มีกับข้าวไว้แล้วเขาก็เขาจำเจ้านะอันนี้ก็จะจำแล้วนะจำเอาดำ
อันนี้ก็จะจ้ำลาบนะคะ นี่จ้ำน้ำมัน
ผักกาดจอสุดยอดเลยเจ้าเด้อ น้อย
มานะคะ
ยอมเจ้า
ถ้าใคร แบบต้องการรสเข้มข้นเนาะต้องเอาพริกเพิ่มได้
เปิ้ นผักกาดจอเปิ้นมีพริกทอดกับตัวนี้เจ้า
ใช่ พริกทอดพริกทอด
มากองใส่เข้าไปพริก สุดยอดสดน้ำกัน
ไหนลองชิมมั่ง
อร่อยนะ
มานะคะ
เดี๋ยวเข้ากับนี้ใหญ่หน่อยเพราะมันอร่อย เจ้า ดำสุดยอด
ก็
เดี๋ยว พริก
เดี๋ย
อีไหนเจ้า
วสักพักได้เวลาคุณย่าตื่นเดี๋ยวใส่จอประกาศนี่ใส่ย่ากินข้าวเยอะแน่เลยค่ะ
คนเหนือนี่เปิ้นถ้าว่ากินผักกาดจอต้องมีพริกกับตัวนะเจ้า
เจ้า เผ็ดสะใจ
หอยอมัน
มานะคะใครสนใจก็มาได้นะคะจะมารับประทานอาหารร่วมกันวันนี้อยากจะมาทานนั่นทานนี่
นะ
ทักมาได้คุยมาได้เนาะ
จิ้มลาบหมูคั่วแหมกับนะเจ้าผักกาดจอสองกำลาบหมูคั่วแหมกำ
ถ้าคนชอบเผ็ดเพิ่มพริกนะคะ
จำลาบหมูให้หน่อย
จ้ำน้ำจ้ำน้ำ เอาพริกคั่วแอมได้นะคะพริกคั่วแอมได้นะ
นี่ขอเป็นพักดีกว่าเนาะ อืม
ขอดื่มน้ำก่อน
เจ้าก็มากินด้วยกันนะเจ้าผักกาดจอ
เจ้า กับ
กับข้าวเหนียว
ลาบหมูคั่ว
เจ้า
กับผักสดของเรานะคะแล้วก็ขาดไม่ได้
คือพริกทอดนะเจ้าและผักกับลาบ ผักกับลาบนี่เขาก็ปลูกเองเจ้า
บ้านๆค่ะแบบปลอดสารพิษหมดเลยค่ะ
กะหล่ำเขาก็ปลูก ก็มีที่สวนเขาเนี่ย
เจ้า
อันนี้ก็เก็บจากสวนเขาเนี่ยเจ้า เดี๋ยววันหลังเขาก็ ไปถ่ายทำตอนที่เขาเก็บผักก็ได้เนาะ
เจ้าเจ้า
แกเลยวันนี้ เขาก็บ่มีอย่างเนาะเจ้าเนาะวันนี้ก็แนะนำอาหารแต่อินเจ้าวันพุธ
ค่ะ เจ้า
เขาจะเนี่ยอย่างกินเขาก็ก้อย
ติดตามเนาะ
ก็ติดตามทำกรรมนะเจ้า จะได้ก็ฝากนะเจ้า ขอให้ทุกท่านดูผ่านตาไปสักน้อยก็ยังดีนะเจ้า
Facebook YouTube
เพจคนเหนือนะเจ้า
เนาะ
Facebook ของนายยุทธภูมินามวงศ์
เจ้า
YouTube ของนายยุทธภูมินามวงศ์ก็ดูไปเตอะปัญญากับเขาแบบบ้านๆถ้าคนภาคกลางขยากเนี่ยตัวเฮาได้ไหมก็
เจ้า ถามได้
แต่ได้ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าทุกท่านที่ ดูคลิปของเฮานี่นะเจ้าวันพุธเฮาไปปะกันใหม่นะดำเนาะเจ้าวันนี้ก็ตะอีก่อนนะเจ้าเนาะสวัสดีเจ้า
เจ้า สวัสดีค่ะ